โอ้อีกแล้วสายลั่นเนี่ย ลงหลุมพรางครับ ดีดไม่ขึ้นบ่ ดินมันเปียกครับ ถอยมาเจอลมอ่ะ อยู่เลย อ่ะสวัสดีครับอยู่กับช่องสจดัมซิ่งครับผม อยู่กับบอ มันๆนะ หางนุ่มๆครับ ติดทุกรอบนะ ไม่มีใครที่จะไม่ติดนะ อันนี้เรากำลังใส่ดินเพื่อจะไปทำทางกันต่อครับ ปูไปเรื่อยๆ เราจะเลือกเอาดินที่มัน มันแห้งครับ โกยเอาดินที่แห้งเพื่อจะไปปูทำทาง อยู่กับทีมงานซุปในฮอยครับ พิกัดบ้านสวนใหม่บ้านตะเคียน ตะเคียนสวนใหม่อำเภอกระสังครับ อยู่กับ สมาร์ททูสองร้อย อ่ะแต่ตอนนี้ติดลมเป็นว่าเล่นนะครับตรงนู้นก็ติด นี่ก็ติด ทำงานลำบากเลยครับช่วงนี้ โอ้แปดสองลั่นลั่น เกือบรอ ในรถเรากำลังใส่ดินอยู่ ขับโดยเสียปาล์มครับ ดินลมๆอย่างนี้ก็ยกไว้แล้วกันชน ไม่มีเปิดครับเพราะว่าเรายกไว้สูงมากครับ บังไฟหน้าพอดีนะ ทางมันน่วมครับ ดินก็เปียก ทำทางบ่ อ่ะสปามบอกว่ารอนี่แหละ เราทำทางเสร็จก่อนครับ อ่ะต่อไปเราจะไปกู้ สายลั่นของเรา ฟันหลอไปแล้วนะหนึ่งซี่ เราจะทำการดันดากกันครับ เทเลยเทเลย เทเลย เราจะกลบหลุมนี่แหละ เป็นหลุมพรางนะ ใส่มาตรงนี้กันว่าไม่รอดครับ นี่ ดินเปียกๆเลยครับ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ฝากติดตามช่องสจดัมซิ่งให้ด้วยครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับสวัสดีครับ